หวัดดีจ้าพี่น้อง สิพาไปหาเบิ่งผักกาดอีกชนิดหนึ่งพี่น้องผักกาดป่าจ้ะ ผักกาดป่านี่เด้ เพิ่นมีหลายสายพันธุ์นะพี่น้องผักกาดป่าชนิดนี้นะ นี่ นี่จ้ะ นี่ ก็สิไปเบิ่งว่าเพิ่นสิทันได้ออกไป เพราะว่าในหนังสือเพิ่นไปเพิ่นบอกว่าเพิ่นสิเริ่มออกหน้านี้ว่าซั่นเริ่มออกก็สิไปเลาะเบิ่งว่าซั่นพี่น้องจ้า ผักกาดป่า สิไปเลาะเบิ่งว่าเพิ่นสิ <coughs> ออกบ่ว่าซั่น <coughs> ตามไปพี่น้องไปเก็บผักกาดนำกันมาค่าเพิ่นออกออกก็สิได้เก็บเนาะไปหาเบิ่งผักป่านำกันจ้ะ เพิ่นในหนังสือเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นออก เพิ่นออกช่วงนี้ว่าซั่น ออกหน้านี่แหละนี่ เบิ่งอีกก่อนจ้ะนี่หนังสือเพิ่นนะ นี่ต้นเพิ่นนะนี่ หนังสือเพิ่นน่ะถ่ายแตะใบให้เบิ่งเนาะ <laughs> ว่าสิทันได้ออกไป มาพี่น้องตามไปเบิ่งจ้า ได้แม่สิพาไป ลงตรงให้ตรงหน้าอีกจ้ะพี่น้อง พี่น้องนั่นแหละ ย่างไปทั้งป่าละตามล่าหาผักกาดป่า หาผักกาดป่าพี่น้องตามล่าหาผักกาดป่า นี่ออกแล้วพี่น้องจ้าผักนี่ นี่ กาดป่านี่ ออกแล้วออกแล้วนี่ แต่ว่ามันได้เป็นดอก อืม อืม เก็บเป็นลวกตัวนี้พี่น้อง ออกแล้วจ้ะคุณนะโอ้หลายอยู่คุณ นี่ ออกแล้วพี่น้องผักกาดที่ตามหานี่แหละ มันเคยออกตั้งหัวปีได้มั้งนี่พี่น้องจ้านี่ ได้ลวกแล้ว นี่ ปุ๊บปุ๊บ หุ่นอยู่โน่นๆหุ่น ปลาหุ่น นี่เป็นเบี้ยน้อยๆนี่พี่น้องนี่ มันอ่อนอยู่นี่ เด้อพี่น้องมาเก็บ ผักน้ำใยแม่กับหุ่นพ่อเป็นเบี้ยน้อยๆหุ่นนะแต่ว่าปล่อยเพิ่นไว้สักก่อนเนาะเพิ่นบ่ทันได้ใหญ่เที่ยพี่น้องจ้า หลายโพดหุ่น นะ หาเก็บผักข้างทางพี่น้องหากินข้างทาง เพิ่นยังว่าอยู่ยายแม่เก็บเห็ดอันผักข้างทางระวังขี้หมาเด้อซั่นโอ้ยเห็น อยู่หนทางอัน <laughs> ตอบความเป็นเหมือนกัน อยู่ทางหนทางสูงๆหุ่นพี่น้อง บัดหนทางหนทางสูงอยู่ทางโพ้นพุ่น มันเป็นอัน หนทางใหญ่พุ่นขึ้นอันหมาขึ้นมาบ่ได้ดอกมันอยู่สูงพุ่นน่ะ หลายคักพี่น้องพุ่นน่ะ หาแตะออกเนาะโอ้ อยู่สูงๆพุ่น เก็บเอา คั้นส้มก็ได้ผลงามคัก ทางรถไฟอยู่สูงๆพี่น้อง เอาคักดูแล้วก็อยาก ก็เป็นเบี้ยนี่ คั้นส้มก็ได้เป็นแกงอ้อมพี่น้องผักกาดป่า คุณเขาเป็นเบี้ยนี่ ออกแล้วยังว่าคุณพี่น้อง เก็บเอาผักอัน หลายโพดพี่น้องมันสูง ป้าดเดี๋ยวพี่น้องแล้วเบิ่งเห็ด <coughs> เอ้ยมาเก็บผักได้เห็ดบัดนี้งามคักแท้พี่น้องคุณงามคักงามแน่ ผักเห็ดเข็มทองนี่นี่พี่น้องเข็มทองหนาหนาว ป้าด มัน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  งามคักเนาะพี่น้องจ้าอุ้ยคุณนะ ป้าด เออมันมันยายแม่มันพี่น้องจ้า <laughs> คุณนะงามงามตายสวงพี่น้องงามคักเนาะคุณนะ ผักเห็ดเก็บเห็ดทองด้วยนะพี่น้อง งามงาม คุณ หมานแล้วใจแม่หมานแล้วโอ้ย เย็นเย็นคุณนะพี่น้องคุณนะ งามงาม อืม มาหาเบิ่งผักก่อนนะได้เห็ดพุ่นนะอุ้ยดอกใหญ่ให้ อืม อืม ดอกพี่น้องข้างในมันสิเป็นจังซี่นี่ นี่ อืม ทอง พุ่นนะ พุ่นน่ะ ปื๊ดงามคักพุ่น เข็มทองพี่น้อง เดี๋ยวก่อน ไปกินเห็ดแซ่บอีกแล้ว พุ่นน่ะ งัดเอาบ่ได้ มาเลาะเบิ่งอัน ผักว่าซั่นพี่น้อง โอ้ย พุ่นน่ะ ปื๊ดงามคักเนาะพี่น้องงามคักเนาะ เข็มทอง อืม ค่าก้อนขี้หินนี่ติดก้อนขี้หินหุ่นดอกน้อยๆเพิ่น เอาไปผัดเฮ็ดราดหน้า ผักน้อยคนพี่น้องมันหาผักอย่างเล็กๆน้อยๆ หลายโพดพี่น้องมันถึงยังน้อยอยู่เนาะ ได้หลายเติบเอาเด้อนี่คุณ เย็นมือแล้วจ้อยๆแล้วคุณ ไปลวกกินนี่แซ่บพี่น้องนี่ ไว้เพิ่นใหญ่สักคนเนาะพี่น้องยังมาเก็บอีก ไม่พอได้ลวกกันละหาผักแนวใหม่จ้ะ ผักนี่ไหมนี่ดิผักสด กินได้คือกันพี่น้องเอาไปลวกเด้อเพิ่นว่าบอกวิธีกินเด้อไปลวกไปแกงอ้อมจังซี่ก็ได้นะพี่น้องจ้านี่นะ ไปแกงออกแกงอ้อมเนาะ พี่น้องเสียงทางรถไฟเก็บอยู่ทางทางรถไฟ สูงๆ ยายแม่เฮ็ดจั่งใดกินว่าซั่นเพิ่นคอมเมนต์มาเนาะเอาไปลวกไปแกงออกแกงอ้อมพี่น้องกินสดๆก็ได้เฮ็ดสลัดกิน ได้พี่น้องจ้าแล้วแต่ผู้มักเนาะ งามงามต้นนี่พี่น้องงามคักนี่ นี่ งามคักงามแน่ นี่ ไปคั่นส้มเด้อพี่น้องแซ่บ มันก็พออีกแล้วนี่ คานเอียงกับพานตุตะเอียงเราเอิ้นยากยากกูซื้อเพิ่นนี่เก็บลงคลิปก่อนนะพี่น้องนี่ นี่ นี่ กินแซ่บนี่พี่น้อง นี่สังเกตเบิ่งนี่ กินสดๆเลยพี่น้องเป็นเป็นเป็นผักกินสดๆอันนี้เฮ็ดสลอกสลัดกินก็ได้กินเป็นผักสดเด้อพี่น้องผักอันนี้ อือบ่ได้ไปลวกไปแกงนี่นะแต่ผู้สิมาแกงก็แล้วแต่แต่ว่าในตำราเพิ่นบอกว่ากินสดนี่นะพี่น้องเขาเก็บกินทุกปี กินสดๆ อันนี้ผักแว่นฝรั่งนี่นี่พี่น้องนี่มันพ่นทันได้ใหญ่อยู่นี่นี่ ผักแว่นฝรั่งนี่ มันพ่นใหญ่ๆเทียเนาะ ผักแว่นฝรั่ง กินแซ่บเด้อพี่น้องกรอบ หวานกรอบนี่ผักแว่นฝรั่งให้มันใหญ่ซะก่อนพี่น้องนี่ นี่เพิ่นยังบ่ใหญ่อยู่ ถ่ายสู่เบิ่งจ้ะ ป๊าดพู้นเป็นเบี้ยอยู่พี่น้องผักคา คาดามินนี่ นี่ล่ะ เด็ดเอาจั่งซี้พี่น้องนี่ ดึงเอาบ่ได้ใส่ถุงมือ เอาไปล้างพี่น้องกินสดเด้อจ้ะแซ่บนี่พอเป็นเบี้ยๆนี่นะนี่ นี่เป็นเบี้ยๆนี่กำลังพอดีกินเลยพี่น้องนี่ มีดจิ้ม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 เลยนี่พู้นน่ะ กำลังออกพู้นนะ บ่เก็บแล้ว บ่เก็บหลายแล้วพี่น้องได้หลายแล้วเก็บไปเบิ่งคลิปก่อนก็กินยังบ่เบิดเที่ย ถ่ายสู่เบิ่งจ้ะโอ้ยงามคัก เดี๋ยวกินเบิดแล้วจั่งมาหาเก็บเอาใหม่พี่น้องจ้ะพู้นน่ะ ว่าเป็นเบี้ยหลายคักเนาะ อืม ป๊าดงามคักงามแน่พู้นน่ะพี่น้องจ้ะ บ่เก็บดอก เก็บไปหว่างสองสามมื้อกินไปแกงแทนขี้เหล็กพู้นน่ะพี่น้องงามเนาะ อืม งามโพดงามโพ ถ่ายสู่เบิ่งจ้ะ มันซ้อนเพิ่นขึ้นใหม่เดะนี่นะ ผักอันนี้ก็กินได้เด้อพี่น้องนี่ เอาไปเฮ็ดสลัดนะจ๊ะนี่ กินได้นี่ดอกมันจะออกมาขาวๆ อืม จิ้มเอาไปล้างล้างล้างเฮ็ดสลัดกินได้จ้ะนี่ กรอบผักอันนี้ ดอกเพิ่นสีสีขาวๆดอกเพิ่นเอาไปเฮ็ดน้ำชาได้พี่น้องนี่สิมักออกนำเดิ่นจั่งซี้นะจ๊ะ ถ่ายเบิ่งจ้ะ อืม นี่พี่น้องเพิ่นถอดถุงมือแล้วนี่เป็นเบี้ยอยู่นี่ คาดามินนี่ นี่ ถุงมือถอดแล้ว พอเป็นเบี้ยกำลังพอดีกินนี่ อ่อนนี่พี่น้องนี่ นี่ ไปล้างน้ำอ่อนดีไหม โอ้พอเป็นเบี้ยนี่ อืม ถอดถุงมือนะเก็บยากพี่น้องโอ้ยหลายคัก นี่ละกำลังพอดีเลยพี่น้องนี่ เขาว่าสิบ่เก็บมันอดเก็บบ่ได้แล้วพุ่นน่ะ คาดามินพุ่นน่ะซื้อเพิ่นกับปานซื้อคนเอิ้นยากยาก หลายคัก โอ้เป็นเบี้ยนี่พอแล้วล่ะพี่น้อง สิเลาะสักคนหนึ่งสิเอาเมียบ้านพี่น้องได้หลายเติบ ได้ฮอตเฮ็ดอันนั้น โอ้ย ได้ไปพัดพี่น้องพี่ เอาไปพัดอันนั้นได้จานหนึ่งพอดี เอาไปพัดอัน เฮ็ดอันราดหนากินพี่น้องแซ่บ นะ จานหนึ่งพอดีนี่ อ้าวหนาวพี่น้องจ้ะ อันพักอันนี้เขาบอกซื้อพิษมันกินนี่พี่น้องมันซื้อผักอันนั้นเนาะตามที่เขาเก็บมา มาหันเขาบอกพิษอันยังก่อ คาดาคาดามินนะพี่น้องนี่คาดามินซื้อเพิ่นนะหลันยาวอีกเขาก็ลืมเนาะเบิ่งรถพี่น้องเขาเคยเก็บลงอยู่ดอกในคลิปก่อนอันนี้ กินสดแล้วพี่น้องผักแบบนี้นะ อืม ในตำราเพิ่นบอกให้กินสดเฮ็ดสะดอกสลัดกินพี่น้องแซ่บอยู่นะ คาดามินบ่เพิ่นเอิ้นนะปานซื้อคนซื้อผักก็เด้เว้ายากนี่ดอกขาวๆพี่น้องดอกเพิ่นอันนี้ กินกับลาบกับป่น อืม อันนี้ก็ได้หลายเติบพุ่นอ้างอีกก้นอ่อนซ้อนเนาะได้หนาหนาวพี่น้องอือ ขอสิเด็ดอันผักอันนี้ออกนี่ มันก็ออกอันช่วงนี้แหละพี่น้องผักอันนี้นะได้พอได้ไปลวกเนาะ ใบแกนบ่เอา ก็เอาแต่ยอดเพิ่นก็จะไปลวกกิน หนาวหนาวพี่น้อง นี่ ฟ้าวเก็บเอา ไปลวก ได้หลายเติบ เฮ็ดส้มกินก็ได้พี่น้องอากาศนี่นะ เฮ็ดทอกเฮ็ดส้มกินก็ได้เด้อจ้ะแซ่บ เฮ็ดเอาแต่ยอดอ่อนนี่ หาแต่สิออกเนาะ เอาเมียก็กินบ่ได้ดอกมันแข็ง หากินผักป่าพี่น้องปลอดสารพิษ ผักซุปเนียนแกงอันแกงกินเด้อพี่น้องแกงกินนึ่งกินนี่ค่ะมันเป็นดอกนี่ นี่มันเป็นใบอย่างงี้แล้วขอเอาแตะย้อนไปลวกนี่ โอ้เห็ดข่อยก็คือนี่ เห็ดนี่แซ่บ <laughs> จริงมันสิกลายหน้าเพิ่นแต่เพิ่นเบิ่งทรงเพิ่นสิเพิ่นมาออกจั่งใดบุเนาะ หมานๆนะได้เห็ดพร้อม คันออกหลายๆนี่กินบ่บีบ่ไหวพี่น้อง คือค่อยเก็บดอกเทื่อละกระสอบปุ๋ยพุ่น ผักกาดอันนี้นะ ผักป้านี่กาดป้านี่ อืม เบิดแล้ว ได้กำน้อยนึง อืมเสียงรถ หนทาง เพิ่นยังว่ายายเอ้ยว่าอีกก่อนยายแม่เก็บเห็ดอันผักกลางข้างทางบ่ย้านขี้หมาบ่ซั่น ระวังขี้หมาเด้อซั่นโอ้ยพี่น้อง ไผสิไปติดทางคักปานนั้นมันทางอยู่แต่มันอยู่ในป่าน่ะพี่น้องอยู่โน่นๆสูงๆในป่าพุ่นหนทางในป่าดงดิบพุ่นพี่น้องหันว่าใกล้ทางซื่อๆเนาะมันเป็นทางหลวงทางใหญ่เลยน่ะไผสิพาหมาไปย่างอยู่สูงๆเทิงภูพุ่นพี่น้อง ขอขอหันว่าพักอันเก็บผักข้างทางซื่อๆวันใกล้ทางรถนะแต่บนทางคนนกคนยางพี่น้องจ๋า <laughs> เข้าใจผิด <laughs> เห็นว่าเขาก็ระวังอยู่คนไปหาเก็บกินไปตะพึดตะพือดอกพี่น้องจ๋า <laughs> หมองได้มีหมาหยอกหมาย่างบ่แม่นในซอกในซอยเนาะนี่มันป่าพุ่นน่ะเทิงเทิงภูข้างทางภูพุ่นน่ะพี่น้อง เนี่ยเขาได้มื้อนี้ เด้ ไปลวก อืมผักก็ได้มานี่ นี่กินสดเลยนี่แซ่บนี่ นี่ อ้างอีกก้อนอันนี้ก็มันเห็ดนี่ เห็ดก็ได้หลายเติบ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่มาเบิ่งช่อง Melly Happy พี่น้องจ้า ขอบคุณน้ำมกน้ำใจจ้าพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง ครับแล้วจ้า <laughs> ได้ผักเมียลวกพร้อม ตัดคาน เพิ่นกันพี่น้องเอามา เคี่ยวคลุกๆด้วยนี่พี่น้องต้มต้มน้ำถิ่มจักโตะอันนี้จักน้ำนึงสักก่อนเด้อพี่น้องเฮ็ดอันนี้ ตัดขาเฮ็ดไว้ก่อนพี่น้องยังบ่ได้เฮ็ดให้กินดอกเพราะว่าเขาต้องฟ้าวไปเฮ็ดเวียก <laughs> ตัดขามันไว้ก่อนจ้ะ กลับมาจังสิมาเฮ็ดกินว่าซั่น งามงาม เข็มทอง งามเนาะพี่น้องยามดอกหลายๆคือจั่งข้อยเคยไปเอาแล้วเอาเทื่อละถุงปุ๋ยพุ่น ตัดขาเพิ่นไว้ มาจังสิมาเฮ็ดกินไปเฮ็ดงานกันพี่น้องจ้ะ ดอกสมบูรณ์ดีครับใครอยู่ไปพอเพิ่นยังบ่ได้เน่าเนาะ ไปหาเก็บผักไปพ่อ ยังบ่รู้ว่าสิเฮ็ดหยังกินว่าสิเฮ็ดร้านหน้าจั่งสิทันได้เฮ็ดกินบ่บุ ตัดไว้ก่อน บ่หลายเพิ่น ดอกใหญ่ๆเนาะพี่น้อง ล้างดีๆแล้วก็ลวกน้ำทิ้งจากน้ำนึงบัดทีนี้ เอามาผัดผัดน้ำมันหอยหรือผัด ธรรมดาเรานี่ก็แซ่บแกงก็ได้เฮ็ดจั่งใดกินนึ่งกินก็ได้พี่น้อง ย่ำไปออกอยู่ป่าอันพูนป่าใหญ่ผมก็เคยไปเอาพุ่นพี่น้องเทื่อละถุงปุ๋ยพุ่น อันนี้เพิ่นเบิดหน้าเพิ่นเพิ่นออกเดี๋ยวนี้พุ่นนี่เนาะมาออกยามหน้าหนาวแต่เห็ดอันนี้เพิ่นสิออกหน้าหนาวแล้วพี่น้อง เพิ่นสิมักออกหนาวหนาวได้แฮ่งออกเห็ดอันนี้เห็ดนางอันอิหยังเห็ดนางเพิ่นว่าเคยเก็บเห็ดนางรมหรือว่าแต่เห็ดนางรม เห็ดอัน นี่นะ โอ้ยเอิ้นยาก เข็มทองนี่พี่น้องนี่ ก็สิมักออกน้ำหน้าหนาวเนาะ หน้าหนาวหนาวได้แฮ่งออกดีเฮ็ดอันนี้ ตัดไปพี่น้องตัดขาเพิ่นไว้กลับมาที่เฮ็ดกินจ้าพี่น้อง